มาตกปลากดคังแม่น้ำโขงกันนะครับ วันนี้ก็ มากับเซียนบอสนะครับ ทุกคน นี่ครับเบ็ดก็ผูกเป็นสองตาแบบนี้นะครับ ทุกคนก็เหยื่อก็เนี่ย เหยื่อของปลากด แปดหนวดนะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นแปดหนวดนะครับ ทุกคน รอลุ้นกันนะครับ ก็มา หัวค่ำนิดนึงครับ ก็ เผื่อมีตัวครับโอ้ยมากวนทำไมเนี่ย โอ้ไปแล้วนู่นตุ้ม ไม่ใช่ไปกับน้ำเด้อ หมายแรกลงไปแล้ว ไม่เกี่ยวจอกเด้อ เปิดหน้าล็อกไว้ก่อน ตัวแรก โอ้โห มาแล้ว
ถ่ายรูปไว้นี่
ฮะ
ถ่ายรูปดู
ถ่ายรูปไปด้วยดิเดี๋ยวสู้ผลงานหน่อยโอ้โหตัวอย่างใหญ่แล้วทุกคน ตัวที่สองมาแล้วทุกคน โอ้ยมันหมานครับ บอสทัพมงคลของเรานะครับตัวที่สองแล้ว <laughs> อย่างรอเลยครับทุกคน จอกไม่จอกไม่รู้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับจอกไม่จอกไม่รู้ครับ โอ้โห ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว
ดึงไปบึ้บบึ้บมาอยู่ป่ะ
ฮะ
ดึงไปบึ้บบึ้บมาอยู่ป่ะ
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โห
โอ้ยอดครับ
มาแล้วตัวแรกของน้าเจครับ Fishing เฮ้ย
เฮ้ยต้มส้มอยู่มาเนี่ย
เอาตัวสมจัดไปโอ้โหตัวแรกผ่านไปครับ
สุดยอดสุดยอด
ปลาหรือติดจอกไว้ โอ้ติดจอกแล้วแน่นอนแบบนี้ครับ โอ้ เฮ้ย ติดอะไรวะ อุ้ย น่าจะติดป่าวะ กี่มันติดป่าได้นี่
ลูกปลาข่อย
เอ้าติดปลาหรือเปล่าวะ
โอ้โหแมน
ปติด โอ้ติดจริงๆด้วย ติดปลาจริงนะทุกคน เนี่ย <laughs> ก็จะได้ฮะ ว่าอยู่ ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้ว เฮ้ย มาแล้วครับ เฮ้ยหลุด อยู่ครับอยู่ ครับอยู่ เฮ้ยหลุดแน่ๆเลย หัวค่ำครับโอ้โหมาแล้ว
ปลุกง่ายเลย
ปลาอะไรวะ เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังวะ
กดเหลืองนั่นนี่
โอ้โหปลากดเรือเฮ้ยปลาอะไรวะ เทโพ <laughs> ปลาเทโพครับทุกคนโอ้โห สุดจัด
ประหลัดบอก
สุดจัดประหลัดบอกครับตัวใหญ่ด้วยครับ เทียบมือดิเทียบมือหน่อย โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับ โอ้ปลาบึกครับทุกคน เนี่ยครับปลาบึกครับปลาบึกน้ำโขงครับทุกคน ลูกปลาบึกด้วยโอ้โหสุดจัดครับ ก่อนกลับบ้านไม้สุดท้ายพอดีนะครับทุกคน โอ้ปิดคลิปไปอย่างสวยงามครับวันนี้ ก็ผลงานของเราวันนี้ก็ กดค้างมืดและมองไม่เห็น